สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ghost Record ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลี้ลับเหนือธรรมชาติ เสียงบันทึกจากความมืดที่รอให้คุณมาสัมผัส ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านกลับไปสู่ใจกลางเมืองกรุงครับ แต่ไม่ใช่ในมุมที่แสงสว่างและความศิวิไลซ์เป็นตัวนำพา แต่เป็นมุมมืดที่ถูกทิ้งร้างและหลงลืมไปตามกาลเวลา เรื่องราวของเราในคืนนี้ถูกส่งมาจากคุณดิวครับ เขาเป็นช่างภาพสาย Urbex หรือการสำรวจเมืองร้าง ที่การเข้าไปท้าทายในโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ได้มอบประสบการณ์ที่เขาเข้าใจว่า บางสถานที่ไม่เคยถูกทิ้งร้างจากผู้ป่วยของมันเลย คุณดิวเล่าให้ผมฟังว่า เขาและเพื่อนอีกสองคนก็คือคุณพงษ์และคุณเอก เขาเป็นกลุ่มที่ชอบถ่ายภาพตึกร้างกันครับ มันเป็นความท้าทายที่ได้เข้าไปเก็บภาพความสวยงามที่ซ่อนอยู่ในความเสื่อมโทรม เมื่อไม่กี่ปีก่อน เขาได้ข่าวเกี่ยวกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ที่ถูกปิดตายอย่างกระทันหันโดยเฉพาะตึกบางตึกนะครับ อันเนื่องมาจากสภาพปัญหาทางการเงิน เลยทำให้ตึกนั้นเนี่ยมันเป็นตึกร้างชั่วคราว แล้วก็ได้ข่าวว่าตึกเนี้ยมันมีความเฮี้ยนเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่พลาดครับ เขาวางแผนกันอย่างดี ลอบเข้าไปในพื้นที่ตอนกลางดึก บรรยากาศข้างในมันน่ากลัวขนลุกสมคำล่ำลือจริงๆครับ ฝุ่นหนาเตอะและอุปกรณ์ทางการแพทย์บางส่วนที่ถูกทิ้งร้างไว้มันก็มีสนิมขึ้นเกลอะกรัง เตียงคนไข้ที่ผ้าปูยังคงสภาพเดิมอยู่ทุกอย่างเหมือนถูกหยุดเวลาเอาไว้ เขาแยกย้ายกันถ่ายรูปไปตามจุดต่างๆ จนกระทั่งมาถึงไฮไลท์ของที่นี่ครับ นั่นก็คือ ลิฟต์สีแดง มันเป็นลิฟต์ขนส่งผู้ป่วยขนาดใหญ่ตัวหนึ่งที่อยู่สุดทางเดินของตึกเก่า ประตูลิฟต์เป็นสีแดงสด แต่เป็นสีแดงที่เกิดจากสนิมที่กินเหล็กจนเป็นสีแดงคล้ำเหมือนสีเลือดนะครับ ตำนานเล่าว่าลิฟต์ตัวนี้ใช้สำหรับขนศพจากวอร์ดผู้ป่วยหนักลงไปยังห้องเก็บศพที่อยู่ชั้นใต้ดิน พวกเขาสามคนมายืนอยู่หน้าลิฟต์ตัวนั้นครับ เขารู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่กดดันและไม่เป็นมิตรแผ่ออกมาจากมัน แต่คุณพงษ์ที่ใจกล้าที่สุดในกลุ่ม กลับเดินเข้าไปและลองกดปุ่มเรียกลิฟต์เล่น แน่นอนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ พวกเขาบ่นเสียดาย ถ้าลงไปชั้นใต้ดินได้ก็คงจะได้เจอดี แต่แล้วในขณะที่พวกเขา กำลังเดินจากไป พวกเขาก็ได้ยินเสียง ซึ่งเป็นเสียงสัญญาณลิฟต์ครับ ที่มันไม่ควรจะดังอีกต่อไปแล้ว มันดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ พวกเขาทั้งสามคนหันขวับไปกลับมองไปที่ลิฟต์ตัวนั้น ตัวเลขบอกชั้นที่อยู่เหนือประตู ซึ่งควรจะมืดสนิท แต่กลับมีไฟสีแดงส่องสว่างขึ้นมาทันทีครับ ตัวเลขค่อยๆวิ่งจากชั้น สิบ เก้า แปด เหมือนลิฟต์กำลังเคลื่อนที่ลงมาจริงๆ พวกเขายืนตัวแข็งทื่อ มองหน้ากันเลิ่กลั่ก ไม่มีใครพูดอะไรออกมา จนกระทั่งลิฟต์มาอยู่ที่ชั้นของเรา ก็คือชั้นที่สี่นะครับ พร้อมกับเสียงติ้งอีกครั้ง และที่น่าสยดสยองที่สุดก็เกิดขึ้น ประตูลิฟต์สีเลือดตัวนั้นค่อยๆเปิดเลื่อนออกอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงโลหะที่เสียดสีกันจนบาดแก้วหู แต่ข้างในลิฟต์นั้นมันไม่ได้ว่างเปล่าครับ ภายใต้แสงไฟสีแดงสลัวๆที่กระพริบอยู่ภายใน มีเตียงเข็นผู้ป่วยแบบโบราณตั้งอยู่กลางลิฟต์ บนเตียงนั้นมีร่างของใครบางคนนอนอยู่ ถูกคลุมด้วยผ้าปูที่นอนสีขาวเก่าๆ ตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่ที่ทำให้พวกเขาแทบจะสิ้นสติก็คือ ที่พื้นลิฟต์รอบๆเตียงเข็นวันนั้น มันเจิ่งนองไปด้วยของเหลวสีคล้ำที่ส่งกลิ่น คาวคลุ้งอย่างรุนแรง กลิ่นของเลือดแล้วก็กลิ่นของน้ำหนองนั่นเอง และบนผนังลิฟต์ด้านในมีรอยเล็บที่ถูก ขีดผนังเหล็กจนเป็นรอยลึกเหมือนมีใครบางคนพยายามตะเกียกตะกายหนีออกมาจากที่แห่งนั้นด้วยความทรมาน พวกเขายืนอยู่นิ่งได้ไม่ถึงสามวินาที ก่อนที่คุณเอกจะสติแตกแล้วก็วิ่งหนีไปเป็นคนแรก เขากับคุณพงษ์ก็วิ่งตามไปติดๆแบบไม่คิดชีวิต ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น เสียงฝีเท้าของเขาดังกึกก้องไปทั่วทั้งตึกร้างเลยครับ และในที่ขณะที่กำลังวิ่งอยู่นั่นเอง คุณดิวก็ได้ยินเสียง เป็นเสียงของล้อเตียงเข็นที่ดังไล่หลังมาพวกเขาดังคลืดๆนะครับ พร้อมกับเสียงครวญครางที่แหบพร่าและเจ็บปวด คุณดิวไม่กล้าหันกลับไปมอง พวกเขาทั้งสามคนวิ่งลงบันไดหนีไฟกันอย่างทุลักทุเล จนกระทั่งออกมาจากตัวตึกได้สำเร็จ เขาวิ่งไปที่รถและขับหนีออกมาจากที่นั่นทันที คืนนั้นไม่มีใครพูดอะไรกันอีกเลยครับ เราต่างคนต่างรู้ว่า สิ่งที่เราเจอมันไม่ใช่ภาพหลอน หลายวันต่อมา หลังจากที่พอทำใจกันได้บ้างแล้ว คุณดิวลองไปค้นหาประวัติของโรงพยาบาลอาคารแห่งนั้นดู และเขาก็ได้พบเจอกับเรื่องราวหนึ่ง เมื่อหลายสิบปีก่อนเคยเกิดเหตุไฟไหม้ขึ้นที่วอร์ดผู้ป่วยหนักชั้นบนสุดของโรงพยาบาล มีผู้ป่วยและพยาบาลเสียชีวิตในกองเพลิง แต่มีเคสที่น่าสลดที่สุดก็คือเคสของพยาบาลสาวคนหนึ่ง เธอพยายามจะเข็นผู้ป่วยอาการโคม่าคนนี้หนีลงมาจากทางลิฟต์ขนส่ง แต่แล้วไฟฟ้าก็เกิดดับ ทำให้ทั้งคู่ติดอยู่ในลิฟต์ตัวนั้นและถูกย่างสดทั้งเป็นอยู่ข้างในครับ ลิฟต์ตัวนั้นก็คือลิฟต์แดงที่พวกเขาไปเจอกันนั่นเอง หลังจากได้อ่านข่าว คุณดิวก็เข้าใจทุกอย่าง เสียงลิฟต์ที่เคยเคลื่อนที่เอง เตียงเข็นผู้ป่วย รอยเล็บที่ขูดขีด และร่างที่อยู่ใต้ผ้าคลุม พวกเขาไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร แต่พวกเขากำลังแสดงให้คุณดิวดูว่า พวกเขากำลังฉายภาพเหตุการณ์ในวินาทีสุดท้ายของชีวิต ที่เต็มไปด้วยความทรมาน ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ในลิฟต์ตัวนั้นครับ คุณดิวไม่เคยกลับไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอีกเลยครับ ไม่ว่าจะป่วยหนักขนาดไหน เพียงแค่ขับรถผ่าน เขาก็นึกถึงบรรยากาศที่เขาเจอในวันเวลาแห่งนั้นนะครับ และประสบการณ์ครั้งนั้นก็เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเขา ที่ว่าบางสถานที่มันมีเรื่องราวที่เจ็บปวดเกินกว่าที่คุณดิวจะเข้าไปลบหลู่ และประตูบางบานก็ไม่ควรจะถูกเปิดออก โดยเฉพาะประตูลิฟต์สีเลือดบานนั้นนะครับ ขอขอบคุณเรื่องราวสุดระทึกจากคุณดิวนะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องราวสั้นๆ ไม่ได้ยาวมากนัก แต่อย่างน้อยเป็นเรื่องของการสำรวจเรื่องราวสถานที่รกร้างน่ากลัวขึ้นมาอีกแห่งหนึ่ง ในบางครั้งเราได้เข้าไปพบกับสถานที่รกร้างแห่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม สิ่งที่ต้องระมัดระวังอาจจะไม่ใช่แค่วิญญาณหรือสิ่งที่ลึกลับอยู่ในสถานที่แห่งนั้น แต่มันอาจจะมีบางครั้ง มีผู้คนที่ไม่ได้สมควรจะอยู่ในสถานที่แห่งนั้น ก็ได้อาศัยอยู่ อย่างไรก็ตาม ก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ขอขอบคุณเรื่องราวดีๆของคุณดิวนะครับ หากใครมีเรื่องราวที่น่ากลัวอยากจะนำเสนอ หรือเสนอแนะให้กับคนอื่นๆ ทางเรายินดีจะเป็นสื่อกลางให้ครับ สามารถส่งเรื่องราวของท่านมาให้กับเราได้ สำหรับคืนนี้ The Ghost Record ขออนุญาตลาไปก่อน ฝันดีฝันเห็นผีเต็มเตียง สวัสดีครับ